ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้อะไรยังไงทีมชาติไทยต้องดู โจ้ห้าหลา เคลื่อนไหว โพสต์ช็อตสอนเชิงการทำประตูจารึกประวัติศาสตร์ท็อป หนึ่งร้อยนะ โดยกันนี้ควันหลงหลังจากเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดที่สอง ตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่น มาสดาอิชิอิที่ส่งผู้เล่นยุคนิวเจน แทบจะยกชุดลงสนาม สุดท้ายทำได้เพียงแค่เสมอกับสปป.ลาวไปหนึ่งต่อหนึ่ง โดยหนึ่งสิ่งที่ทางด้านของทัพช้างศึกชุดนี้ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน ก่อนที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ คือเรื่องของการจบสกอร์ โดยล่าสุดนั้นโจ้ห้าหลา สรยุทธชัยคำดี ยอดตำนานกองหน้าทีมชาติไทย โพสต์เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์จังหวะการยิงประตูนะฮะ เหนือชั้นของตนเอง สมัยค้าแข้งในลีกสูงสุดของเมืองไทยในครั้งนี้ โดยทางด้านของช็อตดังกล่าวเป็นประตูการยิงระยะประตูที่ หนึ่งร้อย ของตนเอง ด้วยการชิปสุดเหนือชั้นข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปตรงตาข่ายอย่างสวยงาม โดยโจ้ห้าหลาใส่แคปชั่นบอกว่าชมลูกยิง ชิปนิ่มๆ ประตูที่ หนึ่งร้อย ในลีกสูงสุด โค้ชโจ้ห้าหลา พร้อมทั้งแนบแคปชั่นเปิดท้าย คลิปนะฮะระบุเลยนะว่าซ้อมบ่อยๆครับทำให้ชินแล้วจะเก่งเอง ซึ่งโจ้ห้าหลาสรยุทธชัยคำดี ถือเป็นหนึ่งในตำนานกองหน้าที่เจ๋งที่สุดของวงการฟุตบอลไทยในยุคยุคหนึ่งเลยก็ว่าได้นะทางนี้ทีมชาติไทยชุดนี้อาจจะถึงคราวที่ต้องให้โค้ชกองหน้าช่วยติวเข้มการเข้าจบสกอร์ทุกจังหวะสำคัญในครั้งนี้ซะแล้ว ซึ่งการจบสกอร์นั้นเป็นปัญหาใหญ่ของทีมชาติไทยชุดนี้ ที่เรียกว่ามีโอกาสในการยิงเยอะมากมายทั้งสองนัด แต่กลับทำได้เพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นจากผลเสมอสองนัดในครั้งนี้ โดยสำหรับทางด้านของโปรแกรมนัดต่อไปทางด้านของมาสดาอิชิอิเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยยุคนิวเจนในการล่าแชมป์อาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ และหวังวันที่ แปด ธันวาคม ถึงวันที่ ห้า มกราคมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องมีจริงๆนะฮะโค้ชผู้รักษาประตู ไม่อย่างนั้นดูแล้วเนี่ยคงจะไม่จบจริงๆ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเจอลาวมันไม่ง่ายเลยนะ ย้อนสองแมตช์ทีมชาติไทยนำทัพมาโดยดาวดังที่พลาดท่าสปป.ลาวมาแล้วในครั้งนี้ โดยกันนี้ควันหลงหลังเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดที่สองตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิที่ส่งผู้เล่นยุคนิวเจนนะฮะแทบจะยกชุดในการลงสนาม สุดท้ายทำได้เพียงแค่เสมอกับทางด้านของสปป.ลาวไปหนึ่งต่อหนึ่งจากผลการแข่งขันดังกล่าวทำเอาแฟนบอลไทยจำนวนมากในโลกออนไลน์เนี่ยเดือดดาลกันเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามการเจอกับสปป.ลาวนั้นตามจริงไม่ใช่งานง่ายที่หลายคนคิดเลยนะ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาทัพช้างศึกทีมชาติไทยเคยพลาดท่าให้กับสปป.ลาวมาแล้วมากถึงสองครั้ง โดยอย่างชุดปี สองพันสิบ ที่ทีมชาติไทยจัดชุดเต็มระบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนำทัพมาโดยสินทวีชัย หทัยรัตนกุล สุวรีสุขะ สุธินันท์ พุกหอม ชลทิศจันทคาม ธีรทรบุญมาทัน สุธีสุขสมกิจ เทิดศักดิ์ใจมั่น รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค สุชาวนุชนุ่ม เจรเทพวิโนไทย สรยุทธชัยคำดี เกมดังกล่าวทีมชาติไทยโดนสปป.ลาวขึ้นนำด้วยซ้ำไป ก่อนจะได้ตามตีเสมอ และก็จบเกมไปด้วยสกอร์ สองต่อสอง ไม่เพียงเท่านั้น ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ลงแข่งขันรายการชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันสิบสาม ต้องถึงขั้นกับความพบกับความพ่ายแพ้ต่อทีมชาติลาวไป ศูนย์ต่อหนึ่ง เลยทีเดียว โดยทีมชาติไทยเองนั้น ชุดนั้นสตาร์ดาวดังลงสนามอย่างครบครัน นำทัพมาโดยแมสซี่เจ ชนาธิปสงกรสิน สารัชอยู่เย็น ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ นฤบดินทร์วีระวัฒนโดดม โนรุนศรียาเกม บอกเลย ทีมชาติไทยเผชิญหน้ากับทีมชาติลาวแต่ละครั้ง ไม่ใช่ว่าจะเป็นงานที่ง่าย แม้แต่ทีมชุดที่มีสตาร์ดาวดังหลายคนภายในทีม ก็ยังแพ้สปป.ลาวมาแล้วในครั้งนี้ โดยเจอกับทางด้านของสปป.ลาวเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ในครั้งนี้นั่นเองนะ ชนาธิปได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ ก็ถือว่างานนี้เป็นอะไรที่ช็อกเหมือนกันนะฮะ เพราะไทยนั้นกับลาวเนี่ยก็พอๆกับทางด้านของไทยกับเวียดนามเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ส่งท้ายในการเก็บตัวรับแข้งเฉือนนาคามรกต สองต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีได้ผมอุ่นเครื่องนะฮะ เฉือนเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง ส่งท้ายแคมป์เก็บตัวในช่วงเดือนพฤศจิกายน โดยงานนี้เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการ ฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ชุดที่สอง ลงอุ่นเครื่องกับสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี จากเมืองไทยลีก สำหรับเกมนี้แข่งกันแบบปกติ สาม ควอเตอร์ ควอเตอร์ละ สี่สิบ นาที โดยในเกมนี้มีกฤษยาผู้มงคลสุริยา ปิยพงษ์ผิวอ่อน สภากรรมการ และก็มาสดาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ร่วมสังเกตการณ์พร้อมให้กำลังใจนักกีฬาก่อนการแข่งขัน ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเองนั้นเอาชนะทางด้านของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไปได้ สองต่อหนึ่ง โดยทีมชาติไทยได้ประตูจากทางด้านของชลชาติทองจินดา และก็นพรัตน์พลเอี่ยม ส่วนเกษตรศาสตร์ได้ประตูจากจากทางด้านของภาคินคำวิไลศักดิ์ในครั้งนี้ หลังจากที่ทางด้านของทาคายุกินิชิกายะ และก็ทีมงานสตาฟโค้ชประชุมร่วมกันอีกครั้ง เพื่อที่จะวางแผนถึงการเก็บตัวของทีมในครั้งต่อไปนะฮะ ในช่วงหลังจากนี้เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับโปรแกรมชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกในช่วงเดือนกันยายน และก็ซีเกมในช่วงเดือนธันวาคมในครั้งนี้กันต่อไปนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโค้ชถึกเองก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังทางโต๊ะเล็กชบาแก้วผ่านชิงผ่านเข้าชิงนะฮะศึกชิงแชมป์อาเซียนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยงานนี้กุนซือตัวเล็กชบาแก้วได้เปิดเผยหลังทีมเอาตัวเล็กเมียนมาไปสองต่อหนึ่งคว้าชัยสามเกมรวดนะฮะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ได้สำเร็จเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนามฟิลสปอร์ตอารีนาประเทศฟิลิปปินส์การแข่งขันฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ นัดที่สามของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยและยังคงเป็นนะฮะทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเฉือนชนะเมียนมาไป สองต่อหนึ่ง เก็บชัย สาม เกมรวดมีทั้งหมด เก้า แต้มเต็มทำให้การการันตีเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยส่วนด้านโค้ชถึกสุรพงษ์พรายอยู่วงศ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเปิดเผยหลังเกมบอกว่าก่อนอื่นเลยนะต้องชมน้องๆนักเตะที่ทำผลงานได้ดีแม้หลายคนเนี่ยจะผ่านเกมระดับนานาชาติค่อนข้างจะน้อยแต่ก็ยังสามารถทำหน้าที่ของตนเองได้ดีตามที่เราซ้อมกันมาแม้ว่าเกมนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่หนักนะแต่เราเองก็สามารถเก็บชัยชนะจนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ถือว่าปกติตามเป้าหมายที่ได้วางเอาไว้โดยจังหวะที่เราขึ้นนำลูกแรกแต่ว่าโดนตามตีเสมอช่วงท้ายเกมผมบอกนักเตะบอกว่าอย่ากดดันตนเองสิเพราะเราเองนั้นยังมีคะแนนที่ดีอยู่นะหากเรากดดันจะทำให้โอกาสในการเล่นผิดพลาดมากขึ้นจนแพ้ไปได้ผมกำชับนักเตะว่าอย่าเสียบอลง่ายและพยายามกระตุ้นทุกคนให้กลับมาโฟกัสกับการเล่นของเราในครั้งนี้ โดยงานนี้เรามีการหมุนเวียนผู้เล่นกันมาโดยตลอดนะผม ก็คิดอยู่กับผู้ช่วยของเราว่ามีอาริยาแซ่เตินเจนจิราบุภาและก็แสงระวีมีขำที่มีความคล่องตัวสามารถเล่นนะฮะได้อย่างเร็วผมเองก็มั่นใจในตัวนักเตะในความสามารถและก็ร่างกายของทุกคนแม้จะผ่านมาแล้วสองเกมในครั้งนี้นักเตะก็มีอาการล้าก็ตามทีแต่ทุกคนเองนั้นก็ที่จะสามารถที่จะสู้รวมใจและก็ทำสกอร์ขึ้นนำกันอีกครั้งส่วนด้านอาริยาแซ่เตินผู้ทำประตูชัยให้กับฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเผยบอกว่าเราเองนั้นมีจังหวะในการจบสกอร์ที่ไม่เฉียบคมมากพอเราต้องพัฒนาในการจบสกอร์ที่ดีขึ้นมากกว่านี้ส่วนตัวเองนั้นก็รู้สึกดีใจมากที่สามารถทำประตูชัยได้และก็ช่วยทีมได้ในเกมเกมนี้ส่วนเรื่องอาการเหนื่อยล้าอาจจะมีผลกับเราอยู่บ้างเพราะเกมกับอินโดนีเซียและก็ฟิลิปปินส์ในสองนัดแรกเราใช้แรงไปเยอะหน่อยแต่หลังจากนี้จะได้ฟื้นฟูให้ดีขึ้นฝากแฟนๆฟุตซอลหญิงไทยตามเชียร์และก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยจะทำศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ นัดที่ สี่ นะฮะพบกับเวียดนามในทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกที่ฟิลสปอร์ตอารีนาประเทศฟิลิปปินส์วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้นะและนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ